นี่เนาะสีห้องพื้นสองไอ้
โดยโดย
ผ้าแดงนี่แม่นสีห้องพื้นเนาะ
โดยฟ้าแดงเป็น
เอา เข้าห่มก่อนพี่น้องเดี๋ยวว่าจันชี้แจงบอกอีก ชี้แจงตอนแดดนี่มัน
ใจเด้อบ่าวจัน
เดี๋ยว
ให้แน่ไอมีเราแห้งอยู่บ่าวจันเลย
อ้าวโอเค <laughs> มาเรียก โตพี่น้องเอ้ยฮ้อนเนาะมื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะ บรรยากาศตอนเที่ยงๆพี่น้องเอ้ยฮ้อนแฮง เอา กราบสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องเนาะสบายดี หมู่เพื่อนกันเบิดสุขุสุคนเนาะพี่น้องเนาะ พบพ้อกันตอนเที่ยงๆเด้อพี่น้องมื้อนี้ กับพบพ้อกันมื้อนี้พี่น้องเอ้ยเนาะว่าจันพาพี่พาน้องมาพี่เด้อเนาะ หน้าบ้านเฮือนซานของทางน้องกระแตเพิ่นพี่น้องเอ้ยมื้อนี้เนาะ ป้าโตแดดเผาพี่น้องเปียงเปียงเนาะแดดแห้งขนาด คือบ่าวจันมามื้อนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ นี่พี่น้องเอ้ยน้ำหลังรถของบ่าวจันเนาะพี่น้องเนาะ สีพี่น้องเอ้ย จำนวนสีกระถางใหญ่ๆเนาะพี่น้องเนาะ แล้วกระทั่งสีย้อมไม้ วงกบพี่น้องเอ้ยครบเนาะพี่น้องเนาะอุปกรณ์ เพราะว่ามื้อนี้พี่น้องเอ้ย บ่าวจันก็ตั้งมุกตั้งใจว่าสิซื้อสังกะสีมาให้น้องเพิ่น แต่ว่าเข้าไปห้านขายสังกะสีแล้ว ทางเอ้ยบุญเพิ่นฮับแล้วว่าซั่นพี่น้องเอ้ยอ๋อดีมุกดีใจนำเนาะพี่น้องเนาะ มีผู้ใหญ่ทางเอ้ยบุญเฮาสมทบเรื่องสังกะสีว่าซั่นพี่น้องเอ้ย รู้สึกว่ายังบ่ทันได้แก้มาหรือว่าจังใดเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้บ่าวจันก็เลยเอา สีมาสะก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ กะ มาเบิ่งมาชมนำกันพี่น้องเอ้ยว่าเฮือนของน้องกระแตเพิ่นเมื่อซ่อมแซมแล้วมันสิออก เป็นแบบใดเนาะพี่น้องเนาะไปเข้าไปทักทายสบายดีน้องๆเพิ่นนำกันพี่น้องเอ้ยเนาะตอนเที่ยงๆฮ้อนแฮงพี่น้องเอ้ยไป
แค้นหานี่คืออยู่ใน
โอเคพี่น้องเอ้ยเนาะตอนนี้บ่าวจันก็มาฮอดแล้วเนาะ โอ้ยสบายดีฮ้อนเด้
สบายดีฮอดเนาะ
บ่ใส่บ่มีกุ๊บมีหยังให้ใส่เลยบ่นี่เนาะ
กุ๊บไอ้ไรเอาเบียดเบียน
<laughs> โอ้ โดยมาตอนเที่ยงเลยเนาะ
พอดีบ่าวมาฮอดกับน้องกะพอดีฮอดนะ มาแต่ส่งข้าว
เอาหากนมาแต่ไส
ไอ้ไร
โอ้ไปส่งเขาไอ้ไร
เพิ่นไปแต่เช้าเลยเด้มื้อเช้านี้
ไปเฮ็ดหยังเกาะ
ไปกองอ้อย
ไปกองอ้อยอีกแล้วมื้อนี้เนาะ
โดย
โอ้โดยพี่น้องเอ้ย
คือเห็นคนน้อยอยู่ในรถแม่นบ่
แม่นบ่มีน้องเสือเพิ่นมานำมื้อนี้
ใช้คือบ่ลงมาเล่น
น้องน้อยเพิ่นมาผู้พี่น้องเอ้ยเพิ่นกำลังอึอยู่เมื่อกี้นี่ <laughs> ลุกกุ๊กกัวอยู่ในรถผู้พี่น้องเอ้ยเนาะ น้องเซอร์เพิ่นอยากออกมานำกัน3คนพ่อลูกมื้อนี้พี่น้องเอ้ย ยังบ่เคยเห็นตัวจริงจักเทื่อบ่
ยังเห็นกันในรูปตัวช่วงว่า
โอ
บ่าวจันไปขึ้นหาบ่าวเตียงได้เพิ่นเทศโทรหาพ่อฮัลโหล
้ <laughs> โอ้บ่ ไปเข้าห่มก่อนซะพี่น้องเอ้ย โอ้ยเนาะพากันเก็บนี่เด้อน้องหล่าเด้อ
โดย
เดินนี่พี่น้องเอ้ยให้มัน งามๆคือเฮือนนี่เด้อ
โดย
โอ้มามื้อหน้าให้มันเกลี้ยงมันกล้วยกว่านี้เด้อน้องหล่าเด้อ
นี่ร่วมเบิ่งหันมัน้มีจักโต
โอ ผู้ ทางพ่อน้องตองเพิ่นโทร คุยเรื่องวิชังเด้นะพี่น้องเอ้ยเนาะ
บ่เสียง
เรื่องไม่เสร็จมาเที่ยงเพิ่นจะมา
เรื่องเฮ็ดเฮือนนี่บ่
สบายดีไหมลูก
<laughs> โอ้พี่น้องเอ้ยเอ้าตุจ้าอยู่น้องล่ะ
สบายดีก่อน
ตุจ้าอยู่ บ่สนกันเลยอันนี้เนาะพี่น้องเนาะ
ได้ลิ้นโทรศัพท์
ผู้ทางแม่น้องตองเพิ่นก็มานำพี่น้องเอ้ย
สบายดี
สบายดี โอ้บัดอยู่ในเฮือนบัดเย็นๆเนาะ
แม่น
มาอยู่ตูบน้อยนะฮ้อนเลย
ฮ้อนเนี่ยมันต่ำเด้
นั่นแหละสร้างเพิ่นว่าโอ้ยกลางเว้นแล้วมานอนได้ว่านอนเย็นเพิ่นว่า
แม่นแหละพี่น้องเอ้ย
ตัวไม้ อันนี้ไม่ขาดเนาะมันอยากได้ตัว6เมตร50นี่ได้นู่นเอาบ่ถึง
นี่
เนาะมันอยากได้ตัวนี้นี่6ตัวนี่จุดหนากัน
โอ้ โอ้จดรายการ
แม่น
ก็แล้ว
<laughs> ยาวปัญหางเบ้าพี่น้องเอ้ยรายการเพิ่นเนาะ
แล้วก็แล้วตาน้องเสียงเพิ่น สั่งมาโดยว่าแนวใดก็ได้เพราะว่าเฮาสิได้ต่ออยู่แล้วแล้วต้องจะเลือกซะ
<laughs> เป็นนี่ได้ซะน้องล่ะเฮือน แล้วบ่แล้วบ่โครงห่างมัน
เพิ่นสั่งมาแนวใดก็เฮ็ดแนวที่เพิ่นแล้วได้จังซั่น
โดยแล้ว
ใส่เรียบร้อยเบิดเลยพี่
แต่ว่า
เมื่อวานนี้ซุ่มเขาเว้า
น้องเอ้ย
บอกคำบอกขึ้นไปชมวิวอยู่ผู้เพิ่นว่า
ขึ้นไปชมวิวทางเทิงพู
โดย
โอ้โดยใส่เรียบร้อยนำพ่ออยู่บ่ไ
พ่อ
ม้นี่พ่อเนาะไม้เนาะ
โดย
โอ้บัดนี้ไม้งามๆพี่น้องเอ้ยเพิ่นตอกใส่บัดนี้เนาะเพิ่นสิเน้นนาอยู่เนาะ
ยังสองโต
ยังเหลือ2โต เก็บไว้เฮ็ดแนวอื่นซะเนาะพี่น้องเนาะ อันว่าบ่พอนี่มีหยังเกาะเพิ่นว่า แผ่นไม้สลาบ่
โดยสามแพร่
3 แผ่นบ่
โดย
พอดีว่าจันว่าสิซื้อมาให้อยู่มื้อนี้ ว่าสิซื้อสังกะสีมาเลยว่ารถ ได้ยินว่าเอ้ยบุญเพิ่นรับแล้วว่าซั่นเนาะ
โดย
อ๋อก็บ่เป็นหยังแต่ว่าเพิ่นยังบ่ทันได้แก้มาให้เนาะ
ยัง
ยังอยู่ซะพี่น้องเอ้ย โดยรออันทางพ่อน้องตองเพิ่นอันนั้นก่อนซะพี่น้องเอ้ยว้าเบิ่งกันเด้อขึ้นไปเบิ่งกันบ่จันกับพี่น้อง
นั่นบ่จันก็ขึ้นแล้ว
ลองก่อน อึ๊บโอ้โอ้โอ้ โตผู้พี่น้องเอ้ยขึ้นเทิงๆก็ฮ้อนเนาะบ่ไหวเนาะ เพิ่นตอกเรียบร้อยบ่แล้วพี่น้องเอ้ย สังกะสีนี่ก็ยังเหลืออยู่มุมเดียวเจเดียวนี่พี่น้องเอ้ยเนาะ โอ้ ฮะ ฮ้อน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  ฮ้อนหัวจนเดือบพี่น้องเอ้ย
แม่ว่าแม่แบบฮ้อนมันเอ้าเลยนะ
ฮ้อนแดดแดดแบบว่าไผกระปอมยิบยิบยิบพี่น้องเอ้ยมื้อนี้
เพิ่นบ่มาก็ให้บอกฉัน
อืม
เพิ่นบ่มาก็บ่ยากเด้
จักแล้วอ่ะดิ
แต่โดย
สบายดี เลย
โดยเพิ่นคุยโทรศัพท์อยู่พี่น้องเอ้ย <laughs> เลย
นั่งเล่นโอ้นั่งลูก
อ้าวเรียบร้อยแล้วบ่
อ่ะสบายดี
โอ้คุยเรื่องอีหยังกันก่อนนี่ฮะ
คุยเรื่องไม่เซ็นนะเพื่อนสิเอามาให้
สิเฮ็ดเฮือนเจ้านี่บ่
โดย
โอ้พี่น้องเอ้ย
เพิ่น แม่ตุ้ยพ่อตุ้ยเพิ่นสิเอามาให้
เฮ็ดโครงหลังคาบ่
เลย
โอ้ก็เลยจดรายละเอียดให้เพิ่นแล้วบัดนี้
เลย
โดยโอ้ดีมกดีใจนำเด้อซะพี่น้องเอ้ยเนาะ
เลย
ได้อันโครงหลังคาได้ก็ซ้ำ
แม่นแหละ
ใกล้ได้ซะนี่เนาะ
เลย
<laughs> โอ้โดยพี่น้องเอ้ยก็พอดีว่ามื้อนี้พี่น้องเอ้ยเนาะบ่าวจัน มาหาทางน้องกระแตเพิ่นอีกรอบนึง
เลย
เอาสีมาให้มื้อนี้ แต่ว่าหลังคายังบ่ทันแล้วเนาะ
เลย เลย
ถ้าเอ้ยบุญอันนั้นพี่น้องเอ้ยพอดีเอ้ยบุญเพิ่นรับแล้วตัวนั้นเนาะ
เลย
บ่จันก็ไปสั่งเกือบแม่นสั่งซ้ำกันเมื่อเช้านี้ <laughs> แล้วบัดทางห้านเพิ่นว่าเอ้าคือสั่งคือกันกับคนหนึงแท้เพิ่นว่า บ่แม่นเอ้ยบุญบ่จักดอกว่าซั่นเนาะ
แม่นแล้ว
ก็แม่นอีดีพี่น้องเอ้ย เท่าใดก็อันสังกะสีนะ
นักสีนี่คืออายเขียนมานี่เด้เขียนเป็นรายการของ นักสีตัวว่าอายเป็นคนแขกมาเลยนี่
โอ้6 เมตร 70
6 เมตร 70นี่
5ตู้
ถือว่าหา
5 แผ่นเนาะ
วัดหาแผ่นตัวนี้2 เมตร 40นี่ถือว่า4แผ่น
แผ่นตัวอันเพิ่นตัดครึ่งหั่นเนาะ
เลยนี่ตัดไป
ตัดครึ่งก็พอดีเอาไปมุงตูบนั่นเลย
อ๋อแล้วก็อันแผ่นเซล่าบ่ก็บ่พอบ่
บ่พอสาม
แผ่นโซลาบ่พอ3แผ่นโตเล็กตะปูหันเบิดจบเกมเลยมีแต่อันนั้นเพื่อว่า
โดย
คือน้องให้150,000ไปซื้อได้ มีแต่คอนกรีตเบิด
เล็กตะปูคอนกรีตมาตอกไม้แข็งนี่บ่
โดย มีแต่ตอกไม้แข็งนี่ได้เบิดนี่
แน่นแล้วบัดนี้
72โต เดี๋ยวยังเหลือน้ำอายหันมอง10ปลายโต
โอ้เก็บไว้โลดใส่พี่น้องไว้ตอกไม้แข็งไม้หยังเนาะ
เลย บอกแต่ว่ารายงานตามความละเอียด
<laughs>
จะไรสิว่ามัน
โอ้ ละเอียดคักอีหลีพี่น้องเอ้ย
ตกหล่นเสียหายแล้วอายก็บ่คักปานใดเพื่อว่าเฮ็ดหยังให้มีความละเอียดก่อน
แม่นแม่นแม่น
ถ้าบ่มีความละเอียดแล้ว ผู้นี้ก็สิคอยใจผู้นี้ก็สิคอยใจอายบ่เอาแนวนั้น
โอ้พี่น้องเอ้ยเนาะบ่ธรรมดาได้สะพอน้องตองนี่พี่น้องเอ้ย
เลย ต้องให้มีความละเอียดซอยกัน
ไป คนไทย
เงินทุกบาททุกสตางค์บ่ให้ลกบ่ให้ตกบ่ให้เหี้ยว่าซั่นเนาะพี่น้องเนาะ
บ่
บ่ให้น้อยมกน้อยใจเนาะไอ้เนาะ
ว่าให้น้อยมุกน้อยใจเพราะว่าอธิบายให้เจ้าของเรือนให้ดีใจคือกันแล้วก็ข่อยก็ดีใจคือกัน
โอ้
เพื่อว่าข่อยก็มีความสะดวกเฮ็ดงาน
โดย
แล้วก็เจ้าของเรือนให้มีความสะดวกต่อกันกับข่อย
ให้เชื่อใจต่อกันนะว่าง่ายเนาะ
ต่อกันซึ่งกันและกันไม่คำกล้วยกล้วยคำใหม่ด้วย
โอ้ โดยโอ้ใส่พี่น้องกันแน่นบ่บัดนี้รับรอง
แน่นครับเพื่อว่าคอนกรีตนี่สิตีลงใส่นี่มีแต่2ตัว2ตัว เดี๋ยวคิดได้บวกหารมาใส่
รับรองบัดนี้
โดย
รับประกันบ่
รับประกันถ้าเป็นลงหัวกุนใหญ่เกินขอบเขตนี่ก็บ่ไหวคือกันถ้ามันจุดใหม่ฮัก
ลมหัวกุดมาตามเอาก็คือฮักคือกันเอาเลยเนาะ
โดยครับไม่
รับประกันเลย
โอ้ยเนาะ
รับประกันแล้วต้องรับเลย
รับประกันบัตรถือไม้ฮักนี่รับประกันบ่ได้ได้รับประกันตะตีได้ตะปู
โอ้โดยพี่น้องเอ้ยเอาเว้าหยอกทางอัน
ถ้าจะว่าไม้ฮักยกโลโค้งราคาไปอีกเอาอีกนะ
พ่อน้องตองเพิ่น <laughs> เป็นจังได๋พากันกินข้าวกินน้ำแล้วบ่มื้อนี้
กินแล้วกินแกงใหม่แกงหม้อโห
ไม่ยังอีก มัน
โดยก็คือรอแต่นี่ได้บัดนี้เนาะ
สี โดย
รอแต่สังกะสีเนาะ
ถ้าสังกะสีมาทันมื้อนี้ก็ถือว่ามุ่งมื้อนี้จบมื้อนี้
หากทางว่าจันเข้าไปถามแล้วเมื่อกี้นี้รถขนส่งเพิ่นบ่ว่างมื้อนี้ น่าสิเป็นมื้ออื่นเพิ่นว่า
โดย
มื้อนี้บ่จันก็เลยเอาสีมาให้ก่อนเนาะ
โดย
สีก็หลังคาแล้วผู้ใดจังทาเนาะ
ต้องหลังคาแล้ว
แม่น
สีนี่กดมันจะไรสิสอกันเด้อสีนี่เพราะว่าพวกเขาท่าสีนี่มันต้องเข้าไหลคุอยู่แล้ว
อ๋อสิอันสนกันเรื่องคู่บัดนี้
จังหน่อยสิผิดกันย้อนคุ
เอา เจ้าก็ให้น้องคู่หนึง
<laughs> ปันกันปันกันเด้อสพี่น้องเอ้ย
เพื่อว่า ให้บ่ถือกันมีสามคนแล้วก็ต้องปันกันโลดข่อยบ่เอาหรอกว่า
ถามคือเฮือนมีอยู่
อันนี้เพราะว่า มันแผนกพวกเขาทาสีจัง
เอา
เออ
ได๋สิว่าเอาคุข่อยไปหั่นนะ
เอาบริหารปันกันซะพี่น้องไงเนาะเรื่อง
คู่หนึง
ให้เจ้ากิ่งนึงให้เจ้ากุอัน
นั้นเนาะ
เออ
นึงแล้วก็
กิ่งหนึ่งกับคู่หนึ่งกระทึกเลย
แต่พวกนั้น
โอเคโอเคซะพี่น้องไงไป
เดี๋ยวอีกนึงบ่ลุงเฮียน
เนาะบ่ว่าลายยายห้าง
เลย
ไปคนเอาน้ำกันบัดนี้พี่น้องก็ซอยกันคนละทางเนาะ
ในเฮือน
น้องน้อยเพิ่นบ่ไปก็เด้อน้องน้อยเด้อนั่งอยู่ห่มเด้อ
มันยังแต่บ่อยกันมันยุ่งยากก่อนให้มันถึงถือกันตามที่หลัง
ไปดอกในโทรศัพท์
เด้
มันให้มีความสะดวกมันจะยิ้มกันออก
อพี่น้อง
ไฟใหม่ป่า
อายฮ้อน
บ่ให้คิดน้อยเข้าใจกัน
อายฮ้อนพี่น้องเอ้ยตรวจเนาะป๊าดโธ่ นี่เนาะสีห้องพื้นสองไอ้
เลย เลยเลย
ผ้าแดงนี่แม่นสีห้องพื้นเนาะ
เลยฟ้าแดงเป็นสี
เอา เข้าห่มก่อนพี่น้องเดี๋ยวว่าจันชี้แจงบอกอีก ชี้แจงตอนแดดนี่มัน
ใจเด้อบ่าวจัน
เดี๋ยว ไป
เบาๆได้นี่ได้
นี่ให้เพิ่นเอาขนมนะเขาก่อนเอาเพิ่นเอาขนมเพิ่น
นี่เบาๆได้นี่
เบาวะ
เบา
เอาครับ เข้าห่มก่อนไป ห่อนแดดได้พี่น้องเอ้ย สีทางใหญ่ๆมื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะ
นักบ่ โอ้โอ้โอ้ปวดหน้า นักแท้
เดี๋ยวผู้เอาข้าวตั้งเฮียงพาข้างน้องละ
เบิ่งไม่สิอยู่เท่าไรบ่นี่นะแท้
โตแดดคักอีหลี
ป้า
นักได้
โอ้
ระวังเด้อระวังเด้อมันทับตีนเด้อ
นะ บ่ได้แท้ๆเลยนะ
โอ้พี่น้องเอ้ย
กลัวคนน้ำ
ปั่นกันกินปั่นกันกินน้องละ
ปานให้ผู้นี้กินนะ
วางไว้ก่อนวางก่อน นี่พี่น้องเอ้ยอุ้มเอาแบบซี่เลยเนาะ
เมา
มาลูกว่า
กันผู้สาวสินับบอกคนอีกบ่จัก
จัก นักคักพี่น้องเอ้ย
อ้าวน้องแต่คือบ่หิวว่ะนี่
บ่นักเลยจังแม่นจักโล
จักกิโลแล้วอันนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ
ให้แน่ไอมีเราแห้งอยู่บ่จันเลย
อ้าวโอเค มาเลี้ยงกันไว้ก่อนเนาะ โตครบ โอ้นั่นก็รถไปสั่งเด้นะพี่น้องเอ้ยมาเนาะ
รถพวก
อีบัว
คนขี้งัวเขาใส่ไปใส่
โอ้ คนพุ่น
แม่น
เลย
คนพุ่นคนปุยมาใส่
ใส่มัน
ใส่มันใส่อ้อยเนาะ
เลย
โอ้บ่แม่นเราสิปลูกมันได้
โต
โต้งไผ
โอเคเนาะคนมาเรียบร้อยเบิดแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ เดี๋ยวว่าจันสิมาชี้แจงเบิ่ง บัดนี้เนาะจักแม่นสีหยังแน่พี่น้องเอ้ย <laughs> โดยน่าสิบอกพ่อน้องตองพี่แหละเนาะ มาพี่อ้ายบาทนี้ <laughs> บอกน้องน้อยเพิ่นบ่ฮู้ดอกเนาะ บอกสร้างพี่แหละพี่น้องเอ้ย
เขาเบิ่งก็ได้สีเขียว
โดย
โดยอันนี้ผ้าสีแดงนี่เนาะ น่าสิเป็นสีห้องพื้นได้เด้อ
แม่น
สีห้องพื้น ภายในหนึ่งแล้วก็ภายนอกก็หนึ่งเนาะสองทางน่าสิพออยู่บ่อ้าย
พอ
พอเนาะเพราะว่าขนาดเฮือนซ่านของน้องเพิ่นก็บ่ได้ใหญ่เกินไปเนาะ
โดย 6 คูณ 6บ่ได้ใหญ่เกินไปดอกเนี่ยมันเพื่อว่า ทางนี้มันหน้าต่างได้มันบ่เปื้อนได้
โดยหน้าต่างก็หลายพี่น้องเอ้ยเนาะคือสิพออยู่เนาะ
พออยู่
และก็ ต่อมาบาดนี้พี่น้องเอ้ย นี่เนาะ ตัวนี้น่าสิเป็นสีภายนอกตัวนี้เนาะ
แม่น
ภายนอกตัวนี้เด้อ ทางนี้พี่น้องเอ้ยตัวทั้งดุมนี่สีครีม สีครีมออกแบบครีมอ่อนๆเนาะครีมสว่างๆพี่น้องเอ้ย สีภายในเนาะ
แม่น
นิ่นแบบสว่างไว้เฮือนจังบ่มืดเพิ่นว่าเนาะ
โดย
<laughs> แล้วก็ สองทางน้อยๆทั้งเทิงนี่พี่น้องเอ้ย สีย้อมวงกบเนาะย้อมใบหน้าต่าง
โดย โดย
น่าสิพออยู่สองอันเนาะ ลองเบิ่ง
พออยู่ ยอมหน้าต่างพออยู่
ย้อมใบประตูครบเบิดนั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ <laughs> เป็นสีไหม้เข้มๆสีแบบตับหมูตับหมูแน่ว่าซั่นเนาะจังตัดกันดีแล้วก็พร้อมอุปกรณ์ครบเครื่องพี่น้องเอ้ยมื้อนี้อันนี้ก็ อิหยังเกาะเพิ่นเอิ้น
เทนเนอร์
ทินเนอร์เนาะสีทินเนอร์ผส
สีเทนเนอร์
มสีย้อมไม้พี่น้องเอ้ย
โดยไปสู่พวกนี้
ครบ เอามาให้ครบหมดแล้วมื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะ
โดย
กะ ขั้นตอนการทานี่ต้อง แล้วสังกะสีหน่อยเนาะ
โดย
เอา
แล้วก็สีเราครับต้อง
สังกะสีมุมซะก่อนพี่น้องเอ้ย
เพื่อว่าแล้วปึ๊บแล้วเราจะสีปูและความละเอียดบ่ให้มันย่อยขึ้นขอบเขตเราสิคอยทา ลงหลัง
ทาละเอียดเนาะจักคนก่อสร้างสีมาทานี่
สร้างอันหนึง
คนเก่าบ่
คือเก่าอยู่ว่าสร้างหนึงเนี่ยไปฉีดยาแล้วฉีด
ใคร
ยาเตียง
เอาฉีดยาเลย
ไปฉีดยา
เพิ่นแบบว่าเพิ่นดอแบบว่าเพิ่นดอหึงแต่เพิ่นก็ไปทางอื่นอีกนะ
อ๋อ
บ่
ยังตอนนี้จักคนบาดนี่
ยัง3คน
ยังสามบาดนี่
มีแต่ทีมอ้ายทีมน้องเบิดบาดนี้
เป็นกันเองมาเลยบาดนี่
เป็นกันเองเบิดบาดนี้
<laughs> โอ้โดยพี่น้องเอ้ยเนาะยังแต่แม่น้องอ้อมเนาะ
โดย
แม่น้องอ้อมแล้วก็ไอ้เอเพิ่นได้ซะ
อันเดียว
โอ้ โอเค
ถือว่าทีมอ้ายทีมน้องกันทีมเสี่ยวทีมเฮยนี่แหละ3คนนี่
คือได้เบิ่งได้ชมจากช่องของผู้ใดได้มามุ่งก่อนนั้นอันเมียเรากลับบ้านบ่ไอ้เอ
โดยไปเอาใบยกย้ายมาแบบเพิ่น เพื่อว่าคันบ่เอาใบยงย้ายมาแล้วเฮามานอนกลางค่ำกลางคืนแล้วมันสิยุ่งยากนะบ่หาผู้ร้ายมาหั้นนะ
โอ
มันสิไปเหยีย้บห้อยโจร แล้วคืออ้ายจังซี่นี่มาหับห้องเพิ่น
โดย
แล้วอ้ายก็สิเน่าไปนำกัน
ก็เลยต้องการใบยุ่งง่ายบาดนี้
โดยเพิ่นไปขอใบยงย้ายมาแล้วเดี๋ยวนี้มื้อนี้หั่นมาแล้วเพราะว่าเขาเอาไปหั่นเบิดล้านปลายพุ่น
มาโตพี่น้องเอ้ยเอาใบยุ่งง่ายมาซื่อๆนี่ได้
เลย มาแล้ว
เมื่อมื้อใดคือบ่ฮู้
เมื่อเรียบร้อยแล้วว่าซั่นพี่น้องเอ้ยเนาะ
เมื่อวานนี้ เพราะว่าเบิดล้านปลายก็เบิดแล้วจังได๋ก็ตัดสินใจไปเอาเมื่อหมู่เอ้ยว่าเพื่อว่า เฮาสิประกันเฮาผู้เดียวเฮาก็บ่แม่นเฮาเป็นผู้ใหญ่ผู้หนึ่ง เพื่อว่าบัดของเสียของหายมาหั่นเฮาเป็นคนดีเฮาก็สิบ่เป็นคนดีบาดนี้เขาสิทิ่มให้เฮาบาดนี้
โดย โอ้แบบนั้นพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย หนังสือหันเฮ็ดให้มันแจ้งไขต่อกัน บ่ให้ไผระหวาดระแวงกัน
โดย อ้าวโอเคซะพี่น้องเอ้ยเนาะก็เฮ็ด
โดย
ให้มันถูกมันต้องกันแน่เนาะ
โดย
อ้ายเพิ่นเป็นคนละเอียดพี่น้องเอ้ย <laughs> เอาโอเคซะเนาะเดี๋ยวว่าจันสิคุยกับอ้ายอีกทีนึง
โดย โดย
เนาะแบบขั้นตอนการเฮ็ดนี่แหละ
โดย
สิมีการเพิ่มเติมกันอีกอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ แต่ว่ามาให้น้องน้อยเพิ่นทั้ง3คนก่อน ขอบบุญขอบคุณก่อนบาดนี้เนาะ
อ้ายคิด ย้อนหยัง
อ้าวเนาะ โอเคพี่น้องเอ้ยกินข้าวกินน้ำเรียบร้อยมื้อนี้เนาะพาน้องเนาะ ยังอยู่
กำลังสิกินบ่าววัดมา
มีไปสั่งกินมื้อนี้
กินกับจัง ว่าให้เพิ่นตำแจ่ว
ตำแจ่วกิน แซ่บ
<laughs> เอาพาน้องกินขนมจุบเจือเด้อนี่เนาะเอาขนมมาให้พี่น้องเอ้ยคนละปันกันกินกับอันครอบครัวแม่น้องตองนำเนาะ จะพาญาติน้องได้ให้น้องกินก่อนก็ได้น้องละเพิ่นจังบ่สนเนาะ <laughs> โดยเอามาพี่แนมกล้องอ้ายพี่บัดนี้เนาะให้ขอบบุญขอบคุณทั้งแม่เพิ่นสะก้อนบัดนี้เนาะแม่ฮักซุมเจ้านี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะ แม่น้อยก็พอลองเด้อเพิ่นซื้อสีนี่มาให้พี่น้องเอาสีงามๆโดยมื้อนี้เนาะ ก็คือสี ทวงสีพ่อพี่น้องเอ้ย โดยเนาะเอากะทีแรกเพิ่นว่าจะซื้อสังกะสีมาให้นำแต่ว่าทางเอ้ยบุญเพิ่นรับแล้วเนาะมื้อนี้เอาสีซะก่อนเนาะ งามอยู่ดอกสีแบบนี้กับพี่น้องเอ้ย เดี๋ยว ตอนเบิ่งตอนในทางนี้บ่งามเนาะ เบิ่งผู้ใดบัดท่าผู้ใดพี่น้องเอ้ยจังมาเบิ่งมาชมกันอีกเนาะ
เราทำเป็นไปส่งเบิ่งแล้ว
โดยนั่งลงนั่งลงนั่งลง มีแต่รักษาเด้อน้องหล่าเด้อหลังจากทาสีทาหยังก็บ่ให้เปื้อบ่ให้เปื้อนเด้อ มือเปื้อนมือหยังก็บ่ให้ลูบบ่ให้แผ่นบ่ให้พาแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะรักษาเอาได้เฮือนซุเจ้าเองได้นี่เด้อ อยู่กันเบิดคู่คู่คนเนาะ เป็น
กับคันเทือนแล้วนะ เฮาว่าสิเอาแนวถูอยากได้แนวถูเฮือน
เนี่ยถูเฮือนมาถูเฮือนนี่
ได้ไหม
บ่ให้มันเก่าบ่ เนาะเดี๋ยวว่าจันชื่อมาให้ดอกคะแนนรักษาเด้อ ปัดกวาดบริเวณเฮือนซานให้มันสะอาดสะอ้างพี่น้องเอ้ยแขกคนเพิ่นมาเนาะ เพิ่นจังสิได้ฮักสิได้แพงเด้อ
ตอนแรกเลยสิชวนไอ้ไล่เฮ็ดหัวเพราะว่าอยากเอาลังกะซีตัวนี้ออก
เนาะกะ เอาออกแน่พี่น้องเอ้ยสังกะสงกะสีเนาะกับไม้เป็นเศษไม้เศษตอกเก็บกวาดดีๆเด้อมื้อหน้ามาให้มันเกลี้ยงมันก้อยเนาะ
เก็บไปกองวางเดียวนั่น
โดย
เอาอย่าถิ่มตัวที่ติเลย
เอากะสุดท้ายท้ายสุดนี่เนาะอยากให้ชุมเจ้าทั้ง3คนเด้อ
เพื่อน
ตั้งมุกตั้งใจนุ่มมือขึ้นน้องหล่าเนาะ ขอบบุญขอบคุณแม่น้อยก็พอลองเด้อซื้อเพิ่นเด้อเพิ่นนั่งเบิ่งชุมเจ้าอยู่ตอนนี้เนาะเว้าอีหยังสักหน่อยแน่ให้เพิ่นเบิ่งเนาะ
โดยขอบคุณขอบคุณเด้อแม่น้อยน้ำพ่อรองความเจ็บบ่ให้ได้ความไข้บ่ให้มีสาธุ
โดยเนาะ
ขอบคุณขอบคุณเด้อแม่น้อยกับพ่อรองฝากเงินมาให้น้อยความเจ็บบ่ได้กับซื้อสีกับ
สีเนาะสีท่าไม้สีท่าบ้าน
ทาไม้กับ
งามๆ
สีทาเฮือนให้น้อยความเจ็บบ่ได้ความไข้บ่ให้มี
โดย
แม่ผักมาทำนี้ก็ขอให้แม่รับร้อยพันเท่าพันเท่าเด้อ
สาธุเนาะเป็นคนฮู้ผู้ดีเด้อท่านเจ้าก็เด้ออยากอันทดแทนบุญคุณเพิ่นต้องเป็นคนฮู้ผู้ดีเท่านั้นเนาะ เพิ่นบ่ได้หวังหยังดอกพี่น้องเอ้ยหวังแต่ซุมเจ้าฮักแพงกันแล้วก็เป็นคนฮู้ผู้ดีเท่านั้นแหละเนาะ น้องแต่บัดนี้เป็นแม่พี่น้องเอ้ยทางนี้เนาะ
โดยขอบคุณขอบคุณเด้อแม่น้อยก็พอลองที่ฝากเงินมาทางบ่าวจันซื้อสีมาให้ลูกกะความเจ็บบ่ให้ได้ความไข้บ่ให้มีฝากมาให้ลูกเท่านี้ขอหาคืนแม่ก็พอร้อยเท่าพันเท่าเด้อ
โดย สาธุเนาะ
สา บ่าวจันนำเดินทางกับความปลอดภัย
โดย
ให้อยู่ดีมีแฮงความเจ็บบ่ให้ได้ความไข้บ่ให้มีเด้อสา
โดยสาธุเนาะ
ถ้าเบิ่ง ผู้สาวน้อยก็เฮ็ดลงมาจักเทื่อ
เพิ่นบ่ลงมาเพิ่นฮ้อนแดดพี่น้องเอ้ยเนาะ โดย เอากะดีมกดีใจนำเนาะเดี๋ยวว่าจะสิมาอัปเดตให้เพิ่นเบิ่งบัดมื้อทาเด้อ มีแต่หักเก็บเข้าไว้ข้างในเด้อน้องหล่าเด้อ
สิเก็บไปไว้พุ่นแหละ
รักษาไว้ก่อนยันคนลักได้กลางค่ำกลางคืนเนาะ
สิไปไว้อยู่เฮือนพู้นแหละ
เก็บไว้ดีๆได้อย่าให้มันตกมันเหี่ยเด้อ
เพื่อเพิ่นสิมุงหลังกะสีอีกเด้
แม่นได้มื้ออื่นผู้ดังกะสีสิมาเนาะ ดีมกดีใจนำน้องหล่าเนาะเอาเดี๋ยววันจันทร์สิไปคุยกับพ่อน้องตองเพิ่มเติมพี่น้องเอ้ยน่าสิได้เฮ็ด ติดลูกติงให้เจ้าเนาะแล้วก็ กับข้าวใบประตูประต่างนี่แหละยังบ่ทันมีเด้อเนาะ
ผู้ใดถามก็ว่าเอ้าว่ะทางบ่จันไปเชียวมาให้ว่ะ
โดย <laughs> ใบหน้าต่างประตูมันยังครบบ่แล้วทางบ่จันนั่นพี่น้องเอ้ยแต่ว่ายังขาดแต่งบ
โดย
การติดตั้งเนาะแต่ว่าเดี๋ยวทางแม่น้อยได้พอลองเพิ่นสิรับว่าซั่นพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวว่าจันสิ คุยรายละเอียดนำ พอน้องตองเนาะเพิ่นสิเอาซำใดเพิ่มอีกพี่น้องเอ้ยติดใบประตูเนาะกับเฮ็ด ติดอัน ลูกติ่งเพิ่นเอิ้นเนาะ ติดลูกกงนี่แหละพี่น้องเอ้ย โดย <laughs> สำหรับอัน
สบายดี
โดยอัน <laughs> สำหรับอัน หลังคานี่ 8,000 เนาะไอ้เอาเนาะ มุงหลังคาซ่อมหลังคาให้ใหม่พี่น้องเอ้ย
โดย ได้ติดให้เบิด
และก็ทางบ่จันน่ะอยากมาโอลมอีกหน่อยนึงเนาะ ใส่ใบประตูเนาะ ครบเบิดอีกเนี่ยพี่น้องเอ้ยครับ อันเฮ็ดลูกติ่งอ้อมนะ
โดย
เดี๋ยวว่าจันสิซื้อลูกติ่งมาให้เนาะแต่อ้ายสิเอาเท่าใดบัดนี้เนาะเพิ่มไปอีกนะ
โดย แล้วเพิ่มไปอีกก็ต้องได้ปรึกษากันกับหมู่ก่อน
ปรึกษากันซะก่อนเนาะสมมาพาควรเนาะ
โดย
ทางนี้ก็ลูกหลานพี่น้องเอ้ยอยากช่วยกันเนาะ
จังไดก็มันเห็น
เพราะว่ามันหลายสร้างเนาะ
โดย แต่เราจะตัดสินใจผู้เดียวเจ้ามันสิเก่งกาแท้นะ
โดยเอากะ ไปโอลมกันก่อนเดี๋ยวจึงติดต่อหาทางประจันเด้อเนาะ
โดย
เฉพาะงบติดกระเบื้อง ย้อมสีพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
แล้วเพิ่นเอาน้ำ16,000เนาะเพิ่นว่าพี่น้องเอ้ย
ตัวนี้แล้วไปส่วนหนึ่งแล้ว
แม่น
ส่วนทางหน้าบ้านแล้วไปแล้ว
แม่นกับเฮ็ดอันบันไดน้ำเด้ออ้ายเนาะให้เพิ่น3ขั้น
บ่ยากบ่ยาก
บ่ยากเนาะตัวนี้เนาะ
มีแต่ว่าสิต่อไปให้ดักให้เพิ่นคนดินใส่เองก่อน
โอ้ยดินน่ะบ่ยากหรอกขนาดตัวนี้ยังมือเดียวเลย
โดย
เฮ็ดซอยดอกเป็นนั้นกันได้
คุ้มกันเนาะ
เอา
แต่ว่าช่วงนี้ยังบ่ทันเฮ็ดซอยย้อนยังว่าคือ สาวบุญว่าเพิ่นสิถอกกันเจือนไปอีกแมตรหนึงเนี่ยจังว่าบ่ทันได้เฮ็ดใส่ให้
แม่นต้องให้เพิ่นเทกันเจือนซะก่อนเนาะ
โดย
กันเปื้อนกันนั่นก่อนพี่น้องเอ้ย
ถ้าเทกันเจือนปึ๊บเฮาก็เฮ็ดกันได้ได้
โอเคได้บัดนี้เนาะเอาเดี๋ยวจังใดเดี๋ยวจังว่ากันเนาะโดยสำหรับมื้อนี้บ่จันเมื่อก่อนได้บัดนี้เด้อเอาสีมามอบให้รักษาน้ำเพิ่นนี่เด้ออ้ายเด้อ อ้ายนี่แหละเป็นผู้ใหญ่เนาะ <laughs> เบิ่งแยงเอาให้เพิ่นเก็บไว้สถานที่ที่ว่ามันไกลเด็กน้อยนี่เนาะ
น้ำไปไว้อยู่เที่ยงเพิ่นพุ่นแหละเอาไว้เพื่อความปลอดภัยบ่ได้ตัวนี้มันเป็นสีของแพงแล้ว คนหิวไปได้ นั่งสู่แล้วเอาไปไว้อยู่เรือนพุ่นดีกว่าบ่นอน
ไปไว้อยู่กระต๊อบแหละ
กะเอาไว้หลังคาแล้วจังย่อมรถเนาะลงมือเนาะเอาโอเคมือปะเด้อบัดนี้เด้อ
สบายดี
โดยสบายดีเด้อน้องดาเด้อ โดยมื้อหน้าสิมาเยี่ยมใหม่พี่น้องเอ้ยสิมาอัปเดตเบิ่งสีงามเนาะบัดนี้เนาะ โอเคพี่น้องเอ้ยเนาะก็เรียบร้อยเสร็จสิ้นเรียบร้อยพี่น้องเอ้ยเนาะมื้อนี้ก็บ่จันซื้อสีพี่น้องเอ้ยมามอบให้ทางน้องแต่เนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็รออีกมื้ออื่นว่าซั่นพี่น้องเอ้ย ทางพ่อน้องตองเพิ่นใส่หลังคาเรียบร้อยแล้วก็ สิได้ย้อมสีเลยบัดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ สำหรับสีนี่ก็โอ้เป็นสีอันนั้นอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะราคา แพงอยู่ ตกถังละล้านพอได้พี่น้องเอ้ยเนาะ สี ย้อมพื้นนี่ถังละ1,000 บาทพี่น้องเอ้ย เฉพาะ สีภายนอกภายในนี่ตกอยู่ถังละ 2,000 บาทพี่น้องเอ้ย 1,800 กว่าๆเนาะตีไป 2,000 นั่นแหละพี่น้องเอ้ย กับสี ย้อมไม้เนาะ สีเทนเนอร์พี่น้องเอ้ย พร้อมอุปกรณ์ทาครบเครื่องเนาะ มื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะ เนาะ กะรอลุ้นรอเบิ่งรอชมนำกันพี่น้องเอ้ย สีสิออกมาเป็นแบบใดเนาะพี่น้องเนาะ สวยงดงามส่ำใดนั้น ลุ้นเบิ่งชมนำกันอีกต่อไปพี่น้องเอ้ยเนาะ สำหรับมื้อนี้เนาะ บ่าวจันต้องขอขอบบุญขอบคุณทางแม่น้อยและพ่อรองพี่น้องเอ้ยเนาะ ที่เพิ่นชดช่วยสีพี่น้องเอ้ยเนาะ รอบนี้ แล้วกะกระเบื้องพี่น้องเอ้ย แล้วกะพวกติดใบประตูเนาะ ย้อมสี ค่าช่างอีหยัง เพิ่นฮับเบิดเลยว่าซั่นพี่น้องเอ้ยเนาะ อ้าว กะเรียบร้อยเบิดแล้วพี่น้องเอ้ย แล้วกะไม้ห่อหอกตามเนาะ ครบว่าซั่นพี่น้อง เอ้า กะขอให้พ่อกับแม่เนาะ อยู่ดีมีแฮง สุขกายสบายใจเด้อเนาะ พ่อแม่ปรารถนาสิ่งใด คิดสิ่งใดก็สมความมุ่งมาดปรารถนาเนาะพี่น้องเนาะ เอ้า สำหรับมื้อนี้บ่าวจันก็ขอกล่าวลาไปก่อนพี่น้องเอ้ย พบพ้อกับบ่าวจันใหม่คลิปหน้าเด้อเนาะ สำหรับคลิปนี้บ่าวจันขอกล่าวคำว่าสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่คู่สู่คนเนาะพี่น้องเนาะ สบายดีเด้อ